วงการฟุตบอลกลายเป็นหนึ่งในกีฬาที่มีเงินหมุนเวียนเป็นจำนวนมหาศาลนะครับและสโมสรชื่อดังจากลีกชั้นนำต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลิกาสเปนบุนเดสลีกาเยอรมันกัลโช่เซเรียอาอิตาลีลีกเอิงฝรั่งเศสทั้งหมดถือเป็นแหล่งของสโมสรที่มีมูลค่าสูงของโลกเลยนะครับไม่น่าแปลกใจที่พรีเมียร์ลีกจะมีทีมที่ครองสถิติสโมสรที่มีมูลค่าสูงติดอันดับหลังจากมีการซื้อขายผู้เล่นในระดับสูงมาแทบจะทุกปีและมีประธานสโมสรที่พร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อทีมนิตยสารฟอร์บที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจและการเงินได้จัดอันดับ 10 สโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงที่สุด 10 อันดับแรกของโลกประจำปี 2024 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งจะเป็นทีมไหนบ้างเราไปดูกันดีกว่าครับ อันดับ 10 อาร์เซนอล 2.6 พันล้านเหรียญสหรัฐหลังจากผ่าน 2 ฤดูกาลที่แข็งแกร่งด้วยการจบเป็นรองแชมป์ลีกไปแล้วจึงไม่น่าแปลกใจที่มูลค่าของอาร์เซนอลสูงขึ้นมาติดอันดับ 10 ของโลกในตอนนี้มิเกล อาร์เตต้าได้รวบรวมทีมเยาวชนที่มีพรสวรรค์ซึ่งลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลเต็มความจุสนามเอมิเรตสเตเดียมและได้กลับมาเล่นในยังยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งหลังจากห่างหายไปถึง 7 ปีหากพวกเขายังคงเดินตามเส้นทางเดิมต่อไปเราคงไม่แปลกใจหากอาร์เซนอลแซงหน้าทีมที่อยู่เหนือพวกเขาไปได้ในอีกหลายๆปีต่อไป อันดับ 9 เชลซี 3.13 พันล้านเหรียญสหรัฐ แม้จะตัดความเป็นไปได้ที่ท็อดด์ โบลี่จะทุ่มเงิน 3,000 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อซื้อนักเตะวัยรุ่นจากอเมริกาใต้ช่วงระหว่างตอนนี้ไปจนถึงปีหน้าออกไม่ได้แต่เชลซีก็ยังเป็นสโมสรที่ร่ำรวยติดอันดับโลกอยู่ดีนะครับแต่รายได้ของพวกเขานั้นได้รับผลกระทบจากการขาดการแข่งขันฟุตบอลยุโรปเมื่อปีที่แล้วโดยมี Tottenham Hotspur แซงหน้าพวกเขาขึ้นไปเป็นสโมสรที่มูลค่าสูงสุดในลอนดอนเป็นที่เรียบร้อย อันดับ 8 Tottenham Hotspur 3.2 พันล้านเหรียญสหรัฐ แม้ว่าสเปอร์จะไร้แชมป์มาเป็นเวลานานร่วม 10 ปีแต่รายได้ของพวกเขานั้นยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยการบริหารที่มีประสิทธิภาพอย่างน่าชื่นชมหลังจากที่ผ่านเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ 5 จาก 9 ฤดูกาลหลังสุดและเพิ่งสร้างสนามกีฬาใหม่ที่ล้ำสมัยใช้ทั้งจัดคอนเสิร์ตและงานกีฬาอื่นๆได้อีกหลายรายการสเปอร์จึงกลายเป็นทีมที่มีมูลค่าสูงติดอันดับสโมสรชั้นนำของโลกได้อย่างสบายๆอันดับ 7 ปารีส แซงต์ แชร์กแมง 4.4 พันล้านเหรียญสหรัฐ แม้ว่า PSG จะพยายามรักษาความยั่งยืนมากขึ้นในปัจจุบันไม่ได้ทุ่มเงินไปกับการซื้อนักเตะเป็นบ้าเป็นหลังเหมือนเมื่อก่อนแต่พวกเขายังคงเป็นทีมชั้นนำในยุโรปได้อย่างต่อเนื่องและแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ประสบความสำเร็จในการเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ปารีส แซงต์ แชร์กแมงก็ยังคงเป็นทีมชั้นนำได้อยู่ต่อให้ทีมไม่มีกิลิยัน เอ็มบัปเป้อยู่ในทีมแล้วก็ตาม อันดับ 6 บาเยิร์น มิวนิค 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ในหลายๆด้านบาเยิร์น มิวนิคเป็นสโมสรฟุตบอลในอุดมคติพวกเขาแทบไม่เคยใช้เงินไปกับการซื้อนักเตะจนเกินตัวเลยมีเพียงแค่การเอาแฮร์รี่เคนเข้ามาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะครับและพวกเขาก็ยังคงเป็นทีมชั้นนำของยุโรปแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วจะน่าเจ็บใจซะหน่อยนะครับกับการพลาดแชมป์ไปหลายรายการในฤดูกาลนี้ทีมได้ฝากความหวังไว้กับแวงซองกอปานีกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามาทำทีมให้กลับไปประสบความสำเร็จอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะเกมลีกที่ต้องทวงคืนตำแหน่งแชมป์จากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของซาบีอลอนโซให้ได้ อันดับ 5 แมนเชสเตอร์ ซิตี้ 5.1 พันล้านเหรียญสหรัฐ ในอังกฤษทศวรรษนี้คือยุคของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างชัดเจน พวกเขาคือทีมระดับชั้นนำของประเทศอย่างไม่ต้องสงสัย นั่นทำให้มูลค่าของพวกเขาขึ้นมาเกิน 5,000 ล้านไปแล้วนะครับ ความล้มเหลวในการป้องกันแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วได้รับการชดเชยด้วยการคว้าแชมป์ลีกเป็นสมัยที่ 4 ติดต่อกัน แต่ด้วยการที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญา และยังมีคดีที่ติดค้างอยู่ถึง 115 คดี นั่นอาจจะทำให้สถานการณ์หลังจากนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะครับ อันดับ 4 ลิเวอร์พูล 5.37 พันล้านเหรียญสหรัฐ ลิเวอร์พูลรับมือกับการจากไปของเจอร์เก้นคล็อปได้เป็นอย่างดี การเข้ามาของกุนซือใหม่นั้นค่อนข้างราบรื่นนะครับเมื่อเห็นจากผลงานในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านๆมา ในหลายๆด้านกระบวนการทั้งหมดนี้เป็นตัวบ่งชี้ว่าสโมสรจะดำเนินการต่อไปอย่างไร พวกเขาได้สร้างผู้เล่นทั้งในอะคาเดมี่และนำเข้านักเตะใหม่อย่างมีนัยสำคัญในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่าต่อจากนี้ทีมจะเป็นอย่างไรต่อไปทั้งในเรื่องของผลงานและความมั่งคั่งของทีม อันดับ 3 บาร์เซโลนา 5.6 พันล้านเหรียญสหรัฐ แม้ว่าสโมสรจะประสบปัญหาด้านการเงินในช่วงนี้แต่บาร์เซโลนายังคงรั้งอันดับ 3 สโมสรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก เมื่อ2ซัมเมอร์ที่แล้วสโมสรต้องใช้คันโยกมากมายนะครับในการจัดการด้านการเงิน โดยดึงเงินทุนจากหลายๆก้อนมาใช้ และการลงทะเบียนดานิโอโมนักเตะใหม่ก็ยังคงเป็นกระบวนการที่ยุ่งเหยิงไม่น้อยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับนิตยสาร Forbes ได้ให้มูลค่าสโมสรนี้ไว้ที่ 5.6 พันล้านเหรียญสหรัฐซึ่งยังคงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากปีที่แล้ว อันดับ 2 แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด 6.55 พันล้านเหรียญสหรัฐแม้แต่การมาของเซอร์จิม แรตคลิฟก็ยังไม่ช่วยให้แมนยูไนเต็ดแซงหน้าเรอัลมาดริดขึ้นไปเป็นอันดับ 1 ได้นะครับ แต่พวกเขายังคงเพิ่มมูลค่าของตัวเองได้ 550 ล้านเหรียญจากปีก่อน แม้จะจบอันดับ 8 ในพรีเมียร์ลีก แต่ด้วยแผนงานอันน่าตื่นเต้นของทีมอินีออสไม่ว่าจะเป็นการสร้างสนามใหม่ หรือแนวทางการซื้อนักเตะในช่วงที่ผ่านมา มันเป็นอะไรที่ทำให้ Forbes สนใจมากๆเลยนะครับ นั่นจึงทำให้พวกเขาได้อันดับ 2 โดยทิ้งห่างมูลค่ากับบาร์ซ่าเกือบ 1,000 ล้านเหรียญในปีนี้ และเข้าใกล้ทีมอันดับ 1 มากขึ้นทุกที อันดับ 1 เรอัลมาดริด 6.6 พันล้านเหรียญสหรัฐ เรอัลมาดริดซึ่งมีมูลค่า 6.6 พันล้านเหรียญรั้งอันดับ 1 ของชาร์ตนี้เป็นปีที่ 3 ติดต่อกันและเป็นครั้งที่ 8 ในรอบ 11 ปีที่ผ่านมา มาดริดสร้างรายได้มากที่สุด 873 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับและประสบความสำเร็จทั้งในลาลิก้าและแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยการมาของคิลิยัน เอ็มบัปเป้และเอนริกก็ยิ่งทำให้มูลค่าของทีมนั้นเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกันแม้จะมีมูลค่ามหาศาลแต่คุณก็ใช่ว่าจะสามารถลงทุนในสโมสรแห่งนี้ได้นะครับเนื่องจากทีมนี้มีสมาชิกสโมสรมากกว่า 90,000 คนดำรงตำแหน่งเป็น CEO ซึ่งถือเป็นสิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับเมื่อเทียบกับทีมในอังกฤษและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax